กำลังประสบปัญหา ฝนตกหลายเข้าสวนมันบ่ได้พี่น้อง เข้าบ่ได้ ก็เลยเอาหญ้าบ่ได้ ข้าวมันก็ล้ม เหยียบล้มบัวบัวบัว เหยียบแล้วก็จมนะครับ ฝนตกก็ส่งผลให้ลำมันต้นมันแดงนะครับ หาลายตายบ่พี่น้อง ใบแดงบุ ใบแดงหล่นเบิดเหลืองครับ ถ้าฝนบ่หยุดตกนี่ อาจจะมีสิทธิ์ตายนะครับ แต่ว่าหัวสิมีบ่เนี่ย เบิ่งเพิ่นแตกเหิบ เป็นตามีหัวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะลองคุ้ยเบิ่ง แต่เสียดายครับ เสียดายแนวไหนบ่เสียดาย ปลูกมาแล้วนะครับเนาะ มาโดนฝน พอดีเป็นดินอุ้มน้ำนำนะครับ เป็นดินอุ้มน้ำ ก็เลย หัวก็บ่ใหญ่พี่น้อง หัวบ่ใหญ่ นี่ อย่ากวน อย่ากวน ไอ้ตัวนี้มากวนนี่ อย่ากวน สิเบิ่งหัวมัน หัวกะดกอยู่เด้พี่น้อง นี่เบิ่งหัวกะดกอยู่ หากบ่ใหญ่นะครับ เพราะว่าปุ๋ยก็ใส่บ่ได้ ข้าวสีดปุ๋ยก็บ่ได้ ดินหล่ม เบิ่งเหง้าใหม่ เบิ่งเหง้าใหม่ อันนี้ดินแข็ง ไปเรื่อยพี่น้อง ดู อันนี้จะมีหัวไหม มีอยู่ครับ หัว หัวมีทุกเหง้า นี่ครับ หัวมีครับ คันสิเอาออกไปขายพี่น้อง พัดเอาออกยาก เพราะว่าทางด้านโน้น ด้านโน้นจะเป็นทุ่งนานะครับ รถเข้ามาบ่ได้ ก็เลยบ่สามารถที่จะเอาออกไปขายได้นะครับ เบิ่งเหง้านี่เบิ่งดู มีหัวบ่ แม่นขวดไปขายก็ได้บ่หลายพี่น้อง เพราะว่าหัวบ่ทันใหญ่นะครับ หัวบ่ทันใหญ่พี่น้อง แต่ว่าหัวดกเด้อพี่น้อง เบิ่งติ หัวดกคัก พู้นน่ะ พุ้น เป็นสันเป็นสันอยู่พุ้น พุ้น พุ้น รอบเหง้าเลยครับ พุ้น พุ้น แม่นเบิด มีเบิด พี่ทับพี่ มีเบิดครับ นี่ครับ หัวใช้ได้เลยครับ แต่ว่าถ้าฝนนำลงมาอีกนี่ มีโอกาสเน่า เพราะว่าดินเพิ่นเป็นดินอุ้มน้ำ แล้วก็มีหญ้าดอกขาวเกิดขึ้นมา หญ้าดอกขาวเกิดมานะครับ เฮ็ดให้ดินยิ่งอุ้มน้ำเข้าไปอีกครับพี่น้อง นี่ต้นบ่ได้ใหญ่เด้พี่น้อง นี่ต้นบ่ได้ใหญ่นี่ ต้นบ่ใหญ่นะครับ แต่หัวใช้ได้นะครับ ต้นบ่ใหญ่แต่หัวใช้ได้พี่น้อง ไม่น่าจะได้พัน ไม่น่าจะได้ท่อนพัน ผมว่า ไม่น่าจะได้ท่อนพัน นี่ ที่หัวครับ คุ้ยลงไปพ้อเลยครับเนี่ย ต้นน้อยๆ แต่ว่าหัวสุดยอด นี่ เห็นหรือบ่ครับ เห็นบ่ล่ะ คุ้ยลงไปพ้อเลยหัว เราจะเอาไปขายก็เอาไปขายบ่ได้ครับ ออกไม่ได้ รถเข้ามาไม่ได้ รถไถก็เข้ามาไม่ได้ ดินอุ้มน้ำ ก็อยู่กลางทุ่งนาด้วยนะ จะได้ก็จะคอยหาวิธีแก้ไขเอานะครับเนาะ ถ้าฝนหยุดตกนี่ น่าจะโอเคนะครับ น่าจะโอเค เบิ่ง นี่ เบิ่งต้นนี่ ต้นนี้ก็บ่สูง แต่ว่าลำงามอยู่ เดี๋ยวผมสิลองเบิ่งอีกสักต้น คุ้ยลงไปพ้อเลยครับ นี่หัวเริ่มใหญ่แล้วตัวนี้ครับ นี่หัวเริ่มใหญ่แล้วซุมนี้ ถ้าลำใหญ่ก็หัวใหญ่ครับ นี่ หัวเริ่มใหญ่แล้วนี่ครับ นี่ เริ่มใหญ่แล้วนี่นะครับ นี่ครับ โอ้ หัวใหญ่ หัวใหญ่ นี่ครับพี่น้อง ครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ